สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้เราอยู่กันที่ร้านมีลาภด้วยจ้ะ พี่ตั้มมี่ป้ายยาค่ะพี่น้องก็ต้องมาจัดเนาะค่ะนี่
อืม
ซอยจุรวมพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอยากกินตัวนี้นะพี่ตั้มขอก่อนเด้อ
ป๊าด เออเอาไป
มันๆนี่นะ
ใช่
มากับพี่ตั้มด้วยค่ะขอบคุณตากล้องเนาะค่ะพี่ตั้มมี่หิวข้าวนะ
อ่ะยกไปเลยยกไปทั้งจานเลยด้วย
เบิ่งเบิ่ง อัน บ่บ่แม่นมันหมูเด้อจ้ะอันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้เนาะนี่
ไหนหมดเลยใกล้หน่อย
เสือร้องไห้พี่ตั้ม
เอ้ยอือหือ
ตุ๋ยเลยเด้อ
แจ่วเขาอร่อยมากนะร้านนี้
เหรอ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
อืม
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 แซ่บ
เนื้อสดมาก
เนื้อสด
มึงไม่น้อง อันเขาเอิ้นว่าหยังก่อพี่น้อง
เอาเบิ้ง ผ้าคีริ้ว
ห่อเป็นอันคือจั่งไข่ม้วนนะ
เป็นเออเป็นหมวนหมวนมานำ
แกะออก
เออพันใจก็ ตับมันบ่
แม่น
วันลาวากับกบ
อืม แบบนี้เลยจ้าพี่น้อง
เอาของคุณ
อ่าตู
ขออนุญาตเด้อผู้ใดที่บ่กินดิบเนาะ
กบ
เออ
กบ
ต้องมาตำเลยพี่น้องร้านเพิ่นแบบ
ปีละเล
เลิศแรง
ไหน
อือหือ
อืม
แซ่บไหม
อืมอร่อยอะ
เออแจ่วขมเดียวขมลำเนาะ
แม่น
ไหน มัน
อืม
บ่คาว
ไงอยู่ข้าง
อืมข้าวอยู่
คาวอยู่
ล่างของขยะเอาขา
ข้าวเดียวเบิด
คาวเดียวเบิด
ลงนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวกบมัน
อืม ขวด
ซูชิ
มันมาจาก
ซูชิหน้าเนื้ออันนี้เนื้อง้อหน่อย
เนื้องัวน้อย
เนื้อสด
ซูชิคาวเกิลเอ๊ย้
โอ
คาวยังยังคาว
ยังข้าว
วัวน้อยไง
เออ
อืม
อืม แซ่บ
อร่อยอืม
นี่อันนี้ย่างเสือ
ย่างเสือจ้า
มาลองดูสิความสุกแบบห้าสิบห้าสิบจิกซุกแน่บ่ซุกแน่
แบบแร่ๆด้วยค่ะพี่น้อง
เออ
แร่
แหลกคืออย่าง
ๆแร่คืออิหยังล่ะ
แหล่แดดดำดำบ่
อืม แร่นะแร่อุ๊ยน้ำจิ้มแซ่บ
เออแรแร เออน้ำจิ้มแซ่บ
อร่อยมาก
เออ
หือ
ข้าวเหนียว
หิวข้าวพี่น้อง
อืม
มาเอาอันหอมเจียว
โหดูสิ
พี่ตั้มว่าอันมากินร้านนี้เด้อแซ่บว่าซั้นื
อ ม สีสันแบบจวดจวดมาก
แจ่วเพิ่นใส่ใบบักกูดพร้อม
แมน ต้นตำรับ
อืม
อาหารสูตร ดั้งเดิมค่ะอาหารอีสานสูตรดั้งเดิมเนาะอ่ะหมวยลองดูนี่ นี่หมวย นุ่มนี่นี่หมวย
วัวหรือหมูเนาะนี่
นุ่มงัวนุ่มงัว
นมวัว อืม
ร้านนี้มีงัว
ที่เด็ดว่าซั้น อันนี้ความสุกเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ
จ้ะ อืม
อืม อืมอร่อย
อร่อยไหมนุ่มไหมหอมเนาะ
มันแบบ มันจะหอมแล้วมันจะกรุบๆนำ
อืมอืม
อีกจักตอนหนึ่งพี่น้อง แซ่บ
อืม
มักแจ่ว
จะแบบ
<laughs> จ้ำ
อืมไหนดูดิ โอ้ จำ อืม
ไปไสก็ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้อ
ตำหมกหุ่ง ตำปูปลาร้าค่ะวันนี้
ปูนาดองพี่น้อง
อ่าสดสด
ขออนุญาต
จ้า
ขอบคุณพี่ตั้มหลายๆเด้อแบบพิกัดแบบว่าร้านแซ่บเนาะเมืองอุบลอยู่แถวๆอ่าหนองบัวเด้อค่ะพี่น้อง
แถวแถวไอ้หลังบิ๊กซีตลาดบิ๊กซีนี่ก่อนอะนะ
อือฮึ
เอ้ย
อืม
แซ่บแซ่บเวอร์อือหือ
ขออนุญาต
พานิก
สองตอน
อืม
ข้าวเหนียว
อืม
อืมอืม
ได้ไหมสุดยอด
ผมอำม่อม
ลำลำขาดอยู่แนวแก่เป็กนั่งขัง
ลืมลืมลืมเดี๋ยว
นั่งขัง
แกะก่อนเด้อพี่น้องเด้อดับคาวนิดนึงเนาะเพราะของมันสด
<laughs>
จะร้องพี่ตั้มเพิ่นเพิ่นโชคดีพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้ฮอดค่าเหล็กดอกค่ะ
อันอิหยังก็รูปอันรูปหน่อย
รูปหน่อยแค่ก็บ่รูป
เพราะเออ ใครก็บ่รู้
รูปหน่อยรูปหน่อยแค่ก็รูปหลายแค่ก็บ่ถือ
มาอีกคำหนึ่งใส่ตากล่องมากินนำเนาะเสือ
ได้อร่อยค่ำๆเนาะบรรยากาศค่ำๆดีๆวันนี้
ยามแลงๆพี่น้องหกโมงหกโมงแลง
อืมแซ่บ
เดี๋ยวสิไปนั่งกินนำพี่ตั้ม
อืม
อันนี้มากินยั่วให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเพราะว่าอาหารเพิ่นของแบบว่าสะอาดนะพี่น้อง
เออสะอาดมากเนาะ
แล้วคือเนื้อไม่คาวเลย สด
ใช่
อร่อยมากแล้วก็แจ่วดีแฮงพี่น้องขมอำลำ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ถ้าไผมาคลิปนี้หรือว่าอยากตามมากินเนาะอยู่อุบลกะร้านมีลาภเด้อจ้ะอยู่หลังตลาดนิกรบิ๊กซีจังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ